นี่คือแผงอัดพันไม้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O-YEAH! ถามคำถามแรกพวกเราดีกว่า พวกเราเคยเห็นสัตว์สตาฟไหมครับ เคยเห็นสัตว์ที่ถูกดองในขวดโหลไหมครับ สัตว์ตัวอย่างเหล่านั้นถูกใช้ในการอ้างอิงนะครับ เพื่อจะใช้ในการศึกษาต่อไป แต่ถ้าเป็นพืชมีวิธีในการที่จะรักษาตัวอย่างพืชได้หลายวิธี หนึ่งในวิธีนั้นก็คือทำตัวอย่างพันไม้แห้งครับ พอเราเคยได้ยินหรือเปล่าว่าพันไม้แห้งเป็นยังไง วิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือเก็บพืชพันไม้ที่ต้องการที่จะเก็บรักษาไว้เป็นตัวอย่างอ้างอิง แล้วนำมาอัดทับให้แห้งด้วยอุปกรณ์แบบนี้ครับ นี่คือแผงอัดพันไม้ครับ นั่นก็แปลว่าพันไม้ถูกเก็บเอาไว้ แล้วก็ถูกอัด แล้วทำให้แห้ง เมื่ออัดแล้วแห้งแล้ว หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เปิดให้ดู ทาดาม ซึ่งส่วนประกอบที่จะเก็บนะครับ ปกติแล้วก็จะต้องมีทั้งส่วนใบ ส่วนดอก และถ้าเป็นไปได้มีผลด้วยนะครับ เพื่อจะใช้ในการอ้างอิง ตัวอย่างแห้งเหล่านี้ก็จะถูกเก็บอยู่ที่หอพันไม้ครับ หรือว่าเฮอร์บาเรียม ในวันนี้ผมจะชวนน้องๆมาเป็นนักพฤกษศาสตร์ตัวจิ๋วกัน ให้มาทำตัวอย่างพืชแห้งกัน โดยที่วันนี้ผมชวนพี่อิกครับ มาเป็นผู้ที่จะช่วยในการให้น้องๆได้ลองทำด้วยกันตบมือต้อนรับพี่อิกหน่อยแล้ว
ค่ะ
พี่อิกครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแผงแบบนี้ค่ะอุปกรณ์นะคะอยู่ที่หน้าน้องๆแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวลองมาแกะดูข้างในกันนะคะก็จะมีกระดาษอันนี้นะคะแล้วก็มีน็อตนะคะแล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะกระดาษทิชชู่เนี่ยจะช่วยในการซับความชื้นออกจากดอกไม้นะคะทำให้ดอกไม้ที่เราอัดเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่ขึ้นราแล้วก็ดอกไม้ที่เราจะใช้อัดนะคะใส่น็อตเข้าไปค่ะอาจารย์4 ตัวนะคะ
ใส่น็อตเข้าไปนะครับนี่สี่รูนี้เข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ใส่น็อตเข้าไป นี่เลยครับ และ
พอใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่เข้าไปทั้ง4 ตัวแล้วแบบนี้
เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะพับเป็น3ทบแบบนี้นะคะวางลงไปตรงนี้
นี่
เสร็จแล้วเราก็เลือกดอกไม
หลังจากนั้นเราเลือกเลยว่าอยากจะทำตัวอย่างแห้งตัวไหน
้ ก็ใช้กรรไกรตัด
กรรไกรตัดเลย
เอาเฉพาะอย่าให้มันใหญ่เกินจันทิ้งไว้นิดนึง
นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย
อย่างนี้นะคะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทับลงไปซ้ายขวาแบบนี้
แล้ว ทับลงไปซ้ายขวาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเหรอครับ
ชั้นที่1 ค่ะอันนี้แค่ชั้นที่ 1 นะ
ยัง ชั้นที่ 1 เท่านั้นหลังจากนั้นเราจะ
เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษแข็งนะคะ กดลงไปให้มันเรียบ
กดลงไปตอนนี้เราใส่ชั้นที่2ลงไปเป็นกระดาษซับชั้นที่2ใส่ลงไปในกลางของทิชชูของกระดาษซับนะครับแล้วก็พับเข้ามา
อย่างนี้ก็ได้นะคะ ปิดครับ นี่ค่ะ
แล้วให้ผมเดาใส่กระดาษแข็งลงไปอีกชั้นหนึ่งโอ้โห
ใช่ค่ะ
เดาไม่ยากเดาไม่ยาก
ปิดได้
และ
เสร็จแล้ว
กระดาษซับอีก
ไม่ค่ะหมดแล้วคราวนี้เราปิดด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เราปิดด้วย
กระดาษหน้าปกนะคะ
กระดาษหน้าปกของเรา
ค่ะใส่น็อตค่ะ
นี่เลยครับเราใส่ตัวรับลงไป
สุดท้าย ใส่น็อตนะคะ
นี่เลยครับ
ให้มันเรียบแล้วก็แน่นขึ้นนี่นะคะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะใส่ลงไปเลยให้พยายามหมุนให้แน่นๆนะคะ
เดี๋ยวหมุนอีกทีนึง ครับ
เสร็จแล้วนะคะเรามีดอกไม้แห้งซึ่งเราทับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะให้น้องๆตกแต่งหน้าปกนะคะมีดอกไม้แห้งแล้วก็มีกาวอยู่ตรงนี้นะคะตกแต่งเรียบร้อยอยากจะเขียนชื่ออะไรก็ได้เสร็จแล้วเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
วันนี้เราได้ลองเป็นนักพฤกษศาสตร์ตัวน้อยกันแล้วยากไหม ไม่ยากเลยครับกิจกรรมแบบนี้ทำให้น้องๆได้รู้จักส่วนต่างๆของต้นไม้ได้รู้วิธีในการที่จะเก็บรักษาพืชพันธุ์ในลักษณะที่เป็นตัวอย่างแห้งรวมทั้งได้ฝึกฝนทักษะทางด้านศิลปะอยู่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอิกเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาชวนน้องๆได้ทำงานฝีมือบวกวิทยาศาสตร์กันเข้าไปขอบคุณมากครับพี่อิกครับ แล้วกลับมาพบกับความรู้ทางชีววิทยาสนุกๆได้ใหม่ในคราวหน้ากับ Bio O-YEAH สวัสดีครับ